แบบนั้นแหละ ส่งขึ้นไป จืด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 โอเคสวย
ค่ะโอ้สนุกมากค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ทานทองนะคะ ที่พาแม่กุ้งมาปั่นแบบแนวผจญภัยแนว extreme นะคะ ถ้าในสายการวิ่งก็เรียกว่าเหมือนแนววิ่ง trail อะค่ะ คือบางจุดที่ไปเจอนี้ ยอมรับเลยว่าใจสั่นตอนลงเนินนะคะ แต่ก็คือเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันก็คือแบบไหนจะรักมาทางนี้แล้วก็อ่ะ ถ้าอย่างดีก็แค่เจ็บตัวจะมีบางช่วงที่รู้สึกใจหายไปเหมือนกัน แต่สนุกค่ะสนุกได้เหงื่อดีมาก รักเลยเส้นทางปั่นเส้นนี้นะคะ ถ้าใครสายปั่นแม่กุ้งแนะนำค่ะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ